Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ อยู่กับพ่อเอ็มช่อง Omelet Kids Club นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ว่าจะให้เด็กๆนะครับ ไปซื้อขนมร้านยายเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ของรางวัล ไม่ได้พาเขาไปรับรางวัลเลยนะ มีแต่พาออมเล็ตไปแจกของรางวัลให้คนอื่นนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะพ่อเอ็มมารับออมเล็ตแล้วเดี๋ยวพ่อเอ็มจะพาเด็กๆนะไปซื้อขนมจัดเต็มที่ร้านยายเลยนะครับตอนนี้มาแล้วยังมายังเดี๋ยวดูสิ แล้วครับ น้องเชเบตมาแล้วเนี่ย กระโดดโลดเต้นมาเลยเห็นไหม ออมเล็ตก็ลากกระเป๋ามาแล้วนะครับ ทุกคนมาโบกมือทักทายพ่อเอ็มแล้วนะ สวัสดีค่ะน้องเชเบตโอ้ยน่ารักจังเลย ได้อะไรมาด้วยก็ไม่รู้นะไหนดูสิได้อะไรมา โอ้ยน่ารักจังเลยแม่โอก็ไปรับ ออมเล็ตกับเชเบตมานะครับผมนี่สวัสดีค่ะ โอ้ยวันเด็กไม่ได้ของรางวัลเลยเดี๋ยววันนี้พ่อเอ็มพาไปร้านยายเดี๋ยวพ่อเอ็มไปพาออมเล็ตไปซื้อขนมดีกว่าเนาะวันเด็กนี่เราไม่ได้พาลูกๆไปรับรางวัลเลยเนาะมีแต่ไปแจกเขาใช่ไหม
เพื่อนพี่เล่นตัวละครกับออมเล็ต
โอเคนะออมเล็ตเดี๋ยวไปร้านยายกันนะโอเคไหมอ๋อน่ารักมากเลย อีครับ <laughs> เพื่อนออมเล็ตเต็มเลยนะครับ ออมเล็ต วันเด็กไม่ได้ของขวัญอะไรเลยนะเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปเลือกขนมร้านยายเดี๋ยวแม่อูเขาเปย์ให้ไป ไปเลือกขนมระวังระวังลูก อ๋อ นะครับขนมร้านยายมีอะไรบ้างวันนี้มีอะไรบ้าง โอ้ยกล่องสุ่มไม่เอาแล้วกล่องสุ่มอะ ได้แต่ตุ้มหู <laughs> มีแต่ตุ้มหู นี่มีปืนหนังกระติกด้วย เอาเลยอยากได้อะไรสลามมีแล้วนะลูกเต็มบ้านเลยนะคะสลามเนี่ย
เราเด็กไม่พอ
นี่มีอะไรบ้าง มีมีดชักด้วยมีมีดชักด้วยมีแมงสาบด้วยแมงสาบ
ไหนมีชักคะ
มีดพับมีดพับเขาเรียกว่ามีดพับมีดปลอม
คืออะไรอ่ะไม่ชัก
มีดพับนี่แล้วก็มีนี่ อันนี้เขาเรียกว่าแมงสาบ กระจัวนั่นเอง
ทำไมถึงต้องเรียกว่ากระจัว
บางคนเขาเรียกกระจัวเฮ้ยออมเล็ตนี่ไงของโปรดออมเล็ต
กินเลยกินเลย
อันนี้อันละเท่าไหร่นะ
อันละ5 บาท
หมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่งบุหรี่โบราณใช่ไหม
อันนี้กี่บาท
ฮะ
ให้งบกี่บาท
ให้งบเท่าไหร่ก็ได้หยิบเลย
น้ำหมาไม่
อะไรอีกอะไรอีก อันนี้สติกเกอร์ไว้ติดเล็บใช่ไหม
อันนี้ก็มีโคมไฟแล้วก็ขนม
อันนี้มีไฟฉายด้วยอ่ะ
ได้อะไรมั่งคะลูก
น้องเชเบตได้อะไรบ้าง
ฝั่งนี้สิลูก
น้องเชเบตไม่เอาสลามนะลูกสลามเต็มบ้านเต็มช่องเลย ให้แม่โอก็ดูให้ลูกนะครับอันไหนมีขนมด้วยนะ อะไรน่าซื้อบ้างแม่โออันนั้นเท่าไหร่ดึงอะไรมาสลามสีเหลืองอุ้ยสวยจังเลย โอ้
เป็นเลือกได้กี่อย่างสรุป
จะไปเจ้าเหรอ ดึงเลย นี่
เอาสติ๊กเกอร์ไห เธอนี่
ออมเล็ตได้อะไรคะ
พ่อเอ็มมานี่หน่อยค่ะ
ขอแม่อูเลยแม่อูบอกว่าเอ้ยมีถุงตดด้วย ถุงตดแม่อูนี่ถุงตด แม่อูเราเอาไปแกล้งตอนเป่าเค้กไหม เนี่ยถุงตดเนี่ยถุงตดมันคืออะไรอ่ะออมเล็ตรูบิกเหรออันเนี้ย
มันเหมือนเป็นที่หมุนไง
แต่เพิ่มอยากได้ถุงตดอ่ะแม่อูเอาไปแกล้งคนได้ไหม
พ่อเอ็ม
เนี่ยข้างในเนี่ยถุงตด
ซื้ออันนี้ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเลโก้
ได้ไหม
อันนั้นไม่รู้อะค่ะไม่เอาเลยค่ะโอ้10 บาทเลยนะ เอาออมเล็ตดึงถุงตดมาแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปแกล้งคนในวันเกิดน้องเชเบตดีกว่านะไหมให้เหม็นตดกันเลยนะโอเคนะโอเคเดี๋ยวเราเอาถุงตดไปแกล้งกันออมเล็ตได้อะไรคะ พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง พอแล้วได้เยอะแล้วไปใส่ถุงไปเร็ว
กระเทียมไปแกล้งด้วย
น้องเชเบตขอโทษแล้ววันเกิดตัวเองต้องทำตัวน่ารักนะ ไปจ่ายตังค์ไปพอละเยอะละไปแม่อูจ่ายตังค์เลยครับ แม่อุพ่อเอ็มมีแผนนะจะไปพังช่องแม่อุนะ โอเค ออมเล็ตตามแผนนะโอเคไหม ตอนนี้กำลังเก็บเงินนะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มจะไปทำแผนตามที่คุยกับออมเล็ตไว้นะครับผม
ออมเล็ตงบขอ
คือ ระเบิดปาร์ตี้น้องเชอร์เบตนะครับผมด้วยถุงตดนะครับผม
20 ก็เอากระเทียมเจียว
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับ และนี่ก็คือถุงตดนะครับเดี๋ยวเราเอาไประเบิดปาร์ตี้น้องเชอร์เบตกันนะโอเคไหม ออมเล็ตเดี๋ยวเราไประเบิดปาร์ตี้น้องเชอร์เบตกันนะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มนะจะเอาถุงตดไปป่วนปาร์ตี้วันเกิดน้องเชอร์เบตนะครับอย่าลืมติดตามคลิปหน้าวันพรุ่งนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ